และนี่คือ 7 จุดแข็งและ 7 จุดอ่อนของราศีเมถุนนะฮะพร้อมวิธีพัฒนาตัวเองให้ชีวิตสุดปังนะครับต้องบอกว่านะฮะท่านที่เกิดราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาดูจุดแข็งที่ทำให้ราศีเมถุนเป็นราศีที่ฉลาดและน่าหลงใหลที่สุดและ 7 ข้อเสียที่ทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆพร้อมเคล็ดลับพัฒนาตัวเองเพื่อให้คุณใช้พลังของตัวเองได้อย่างเต็มที่ราศีเมถุนเป็นราศีแห่งความฉลาดนะความคล่องตัวและการสื่อสารแต่บางครั้งนะอาจเปลี่ยนใจบ่อยใจร้อนและขาดความแน่วแน่นะถ้าคุณอยากรู้ว่าต้องพัฒนาตัวเองอย่างไรให้ประสบความสำเร็จดูให้จบเพราะท้ายคลิปนี้ผมมีเคล็ดลับเสริมดวงให้ราศีเมถุนประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะฮะและมีความเฉียบแหลมฉะนั้นราศีเมถุนเป็นราศีธาตุลมที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความฉลาดตามปรัชญาโหราศาสตร์นะฮะความอยากรู้อยากเห็นและการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมเรามาดูกันว่า 7 จุดแข็งของราศีเมถุนนะฮะมีอะไรบ้างนะฮะข้อ1นะฮะฉลาดและเรียนรู้เร็วนะฮะราศีเมถุนเป็นคนที่มีไหวพริบดีเข้าใจสิ่งต่างๆได้เร็วและเรียนรู้ไวนะฮะทำให้คุณสามารถเข้าใจสิ่งใหม่ๆได้ง่ายกว่าคนอื่น2นะฮะคุณเนี่ยสื่อสารเก่งและมีเสน่ห์คุณสามารถพูดเก่งนะฮะเล่าเรื่องน่าสนใจและโน้มน้าวใจคนได้ดี ทำให้คนอยากฟังและติดตามคุณนะฮะ3ปรับตัวเก่งและความยืดหยุ่นสูงคุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงปรับตัวได้ตลอดเวลาไม่ว่าชีวิตจะเจอสถานการณ์แบบใดนะ5เป็นคนสนุกสนานและทำให้คนรอบข้างมีความสุขคุณเป็นราศีที่มีอารมณ์ขันนะฮะแล้วก็สามารถทำให้บรรยากาศรอบตัวสด6ชอบการผจญภัยและไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงคุณไม่ชอบอยู่กับที่และพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆเสมอ7นะฮะมีความสามารถหลายด้านนะฮะ multi-skill นะต้องบอกว่าเป็นคุณสามารถที่จะทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันและทำได้ดีด้วยราศีเมถุนเป็นราศีที่มีพลังงานสูงแต่ก็มีจุดอ่อนที่ต้องระวังถ้าแก้ไขได้คุณจะไปได้ไกลขึ้นข้อ1การเปลี่ยนใจง่ายและลังเลบ่อยคุณเป็นคนที่ตัดสินใจยากบางครั้งก็เปลี่ยนใจเร็วมากทำให้คุณพลาดโอกาสสำคัญ2นะฮะสมาธิสั้นขาดความอดทนคุณสนใจอะไรได้ไม่นานบางครั้งก็ขี้เบื่อง่ายทำให้โฟกัสกับเป้าหมายได้ไม่นาน นะฮะ3นะฮะพูดเก่งแต่บางครั้งพูดเร็วไปนะฮะโดยไม่คิดคุณมีพลังการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมแต่บางครั้งอาจเผลอแบบพูดแรงไปนะฮะหรือพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด4นะครับชอบความตื่นเต้นและ อาจขาดความมั่นคงเพราะคุณชอบสิ่งใหม่ตลอดเวลาบางครั้งนะฮะอาจทำให้คุณไม่สามารถยืนหยัดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้5อารมณ์แปรปรวนง่ายนะฮะคุณอาจมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเร็วมากนะฮะซึ่งอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณ6ไม่ชอบอยู่ในกรอบและไม่ค่อยแบบอดทนกับกฎระเบียบนะฮะคุณรักอิสระและไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทำให้บางครั้งอาจดูขาดวินัยไปบ้าง7นะฮะบางครั้งดูเหมือนไม่จริงใจนะเพราะเปลี่ยนความคิดเร็วคุณไม่ได้ตั้งใจจะไม่จริงใจนะแต่บาง อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยมีความคิดที่หลากหลายและบางครั้งอาจจะทำให้คนรอบข้างสับสนว่าคุณเอาจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นราศีเมถุนเนี่ยนะฮะเป็นราศีที่ฉลาดคล่องตัวและสื่อสารเก่งมากถ้าคุณโฟกัสลดความใจร้อนและทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จก่อนเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่าย เพราะฉะนั้นราศีเมถุนเนี่ย จักรวาลเนี่ยสร้างคุณมาเนี่ยเป็นราศีแห่งนักคิดนักเจรจาและผู้ดึงดูดโอกาสด้วยคำพูดนะครับราศีของคุณเนี่ยคือถ้าพลังงานปลดบล็อกจะเป็นแบบนี้นะถ้าพลังงานคุณไม่อุดตันนะฮะคุณคือราศีแห่งความฉลาดวาทศิลป์และการเปลี่ยนแปลงราศีเมถุนเป็นราศีแห่งความคิดสร้างสรรค์ความว่องไวและความสามารถในการสื่อสาร คุณมีไหวพริบดีเรียนรู้เร็วนะและสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมโชคของคุณมักมาจากการเจรจาความสัมพันธ์และการเข้าสังคมแต่บางครั้งก็มาเร็วไปเร็วนะฮะแต่ ทำไมคุณมีโอกาสมากมายนะฮะแต่ยังไม่สามารถทำให้มันกลายเป็นโชคลาภหรือความมั่งคั่งมั่นคงได้ ทำไมบางครั้งคุณลังเลระหว่างตัวเลือกและพลาดโอกาสที่ดีที่สุดทำไมชีวิตของคุณมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถควบคุมโชคชะตาได้แน่นอนนะฮะเพราะราศีเมถุนเป็นราศีแห่งการปรับตัว คุณมีพลังแห่งความฉลาดความสามารถรอบด้านอยู่แล้วนะแต่ต้องการพลังเสริมที่ช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืน เพราะนั้นผมมีเครื่องรางหนึ่งที่ช่วยปลดบล็อกพลังงานนะและช่วยเสริมพลังให้กับราศีของคุณโดยเฉพาะ นี่คือพุทธสิกขีนะฮะพุทธสิกขีคือใครนะฮะคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลผมใช้เป็นชื่อเรียกตัวแทนเป็นผู้ตื่นรู้ก่อนการนะฮะพระองค์เป็นสัญลักษณ์ของปัญญาสูงสุดการเจรจาต่อรองที่ชาญฉลาดและความสามารถในการดึงดูดโชคลาภผ่านความรู้ พุทธสิกขีคือพลังแห่งการคิดที่เฉียบแหลมวาทศิลป์ที่ดึงดูดและการปรับตัวให้เข้ากับโชคชะตาได้อย่างสมบูรณ์เครื่องรางพุทธสิกขีนี้นะฮะได้รับการปลุกเสกจากคัมภีร์โบราณเพื่อช่วยให้ราศีเมถุนสามารถเปลี่ยนพลังแห่งสติปัญญาและการสื่อสารให้เป็นโชคลาภและความสำเร็จที่มั่นคงพลังจักรวาลที่ส่งผลต่อราศีเมถุนเนี่ยมันจะมีหลักๆคือดาวพุธนะแล้วก็จะมีราหูและก็พฤหัสนะฮะที่เป็นอยู่ในคุณสมบัติราศีคุณนะดาวพุธเป็นพลังแห่งปัญญาและการสื่อสารดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเมถุนนะให้พลังแห่งการคิดเร็วเรียนรู้ไวและเจรจาที่ประสบความสำเร็จเพราะนั้นพุทธสิกขีจะไปเสริมพลังดาวพุธนะฮะให้คุณสามารถใช้วาทศิลป์และสติปัญญาของคุณเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งดาวราหูนะฮะเป็นพลังแห่งโชคลาภและโอกาสที่ไม่คาดคิด โชคของราศีเมถุนเนี่ยมักมาเป็นกระแสนะโอกาสใหม่ๆมักเข้ามาเร็วแต่ก็อาจหายไปเร็วหากไม่คว้าอยู่คว้าไม่ทันก็ได้ในบางครั้ง นั้นพุทธสิกขีช่วยปรับพลังราหูให้เป็นโชคลาภที่มั่นคง ไม่ใช่แค่โชคชั่วคราว ยังมีพลังของดาวพฤหัสเป็นพลังแห่งปัญญาและการตัดสินใจที่ถูกต้องนะฮะฉะนั้น คุณเป็นคนคิดเร็วและมีไอเดียมากมาย นะแต่บางครั้งต้องการพลังที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้แม่นยำขึ้นพุทธสิกขีเนี่ยจะไปเสริมพลังของพฤหัสบดีให้คุณเลือกโอกาสที่ดีที่สุดและตัดสินใจได้อย่างมั่นใจตำราที่ใช้ปลุกเสกเนี่ยเป็นตำราโหราศาสตร์โบราณที่ใช้สร้างพุทธสิกขีนะฮะ เช่นนะฮะ ตำราสุริยะสิทธานตะนะเป็นคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า 5,000 ปีนะที่เขามีการแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะก็มีผมก็ศึกษามาเป็นตำราที่วางรากฐานของโหราศาสตร์ดวงดาวและฤกษ์มงคลผมใช้คำนวณพลังจักรวาลเพื่อปลุกเสกเครื่องรางนี้เป็นตำราของมหาฤาษีปรสรปรมาจารย์แห่งโหราศาสตร์เวทนะเป็นคัมภีร์ที่กล่าวถึงพลังของดาวเคราะห์ที่ส่งผลต่อโชคชะตาและความมั่งคั่งคืออย่างตำราสุริยะสิทธานตะเนี่ยมันมีความเชื่อว่า องค์สุริยเทพเป็นคนถ่ายทอดให้กับฤาษีตนหนึ่งนะฮะรจนาออกมาเป็นคัมภีร์เก่าแก่กว่า 5,000 ปีเป็นดาราศาสตร์โบราณเลยพุทธสิกขีได้รับการปลุกเสกจากตำราเหล่านี้นะเพื่อช่วยให้คุณได้รับพลังแห่งโชคลาภและความสำเร็จสูงสุดนะพุทธสิกขีเนี่ยเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่รอให้คุณปลดล็อกอันนี้สร้างเฉพาะราศีคุณเลยของคุณโดยตรงเลยราศีเมถุนเนี่ยพุทธสิกขีเนี่ยเป็นกุญแจที่ปลดบล็อกพลังแห่งปัญญาและโชคลาภของคุณเป็นพลังแห่งการปลุกเสกโบราณจากตำราสุริยะสิทธานตะและคัมภีร์ฤาษีโบราณอื่นๆที่ผมเอามาบูรณาการเพื่อคำนวณพลังจักรวาลและสร้างเป็นพิธีกรรมจากตำราของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์ผู้อย่างรู้ดวงดาวสารพลังพุธราหูพฤหัสให้ส่งผลดีต่อคุณโดยเฉพาะเสริมโชคลาภความมั่นคงและเปิดเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตของคุณเมื่อคุณครอบครองพุทธสิกขีมันมีความเชื่อว่าคุณจะสามารถใช้ไหวพริบและวาทศิลป์ของคุณเพื่อดึงดูดเงินทองและความสำเร็จโอกาสที่เคยคลาดไปนะจะกลับเข้ามาใหม่คุณจะสามารถคว้ามันไว้ได้นะคุณจะตัดสินใจได้ดีขึ้นไม่ลังเลและสามารถเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในชีวิตอุปสรรคที่เคยขัดขวางโชคลาภของคุณจะถูกขจัดออกไปทำให้ชีวิตราบรื่นและมั่งคั่งขึ้นนี่คือโอกาสของคุณในการเสริมพลังจักรวาลและก้าวสู่ความสำเร็จที่แท้จริง มีจำนวนจำกัดนะฮะนะพุทธสิกขีนะฮะรุ่นนี้จริงๆก็มีประสบการณ์นะ อันนี้จะมีทั้งคู่มือวิธีบูชาแนบไปให้ด้วยเทคนิคในการเสริมทำบุญเฉพาะราศีของคุณเลย นะครับเพื่อให้ปังนะฮะเพราะนั้น เนี่ยบางท่านเนี่ยได้ไปเขาทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยค้าขายออนไลน์เงินเข้ามามากกว่าแต่ก่อนอย่างป้าคนเนี้ยเขาบูชาไป3องค์เขาบอกได้เงินมา600,000กว่าอีก2องค์ให้ลูกนะฮะลูกชายเป็นเซลล์อย่างเงี้ยนะฮะเขาปิดการขายได้หลายล้านเหลือเชื่อมากๆถ้าได้ไปในวันที่1นะวันที่1กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไลน์มาบอกเขามีโชคค่ะเมื่อวาน300,000 บาทปังมากพุทธสิกขี ที่บูชามานะฮะเพิ่งได้รับวันที่1กุมภาตอนเช้าเลยสวดบูชาตามคู่มือแนะนำประจำราศีตอนบ่ายมีโชคเลยค่ะพุทธสิกขีศักดิ์สิทธิ์มากเนี่ยเขาส่งบัญชีมาให้ดูใน300,000อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะส่วนบุคคลเป็นเครื่องรางโบราณปลุกเสกตามตำราโบราณนะครับนะก็เอาไปปรับพลังงานไปเชื่อมต่อกับจักรวาลถ้าใครสนใจก็ทักข้อความมาได้เลยหรือว่าลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์จะมี